ครับสวัสดีครับผมนายทิติพันธ์สารเจริญผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี ก็ขอน้อมรับนะครับแล้วก็นำเสนอน้องๆยินดีต้อนรับทางโรงเรียนบ้านบ่อไฟไหม้หรือว่าป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้แห่งนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งครับเราก็จะพาทีมงานน้องๆเข้าไปชมด้านในในป่าชุมชนนะครับเราจะมี เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับตามรูปแบบตามแผนที่นะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำโบสถ์ต้นมะค่า พระเจ้าห้าพระองค์นะครับแล้วก็สายน้ำแห่งธรรมชาติด้านในก็จะสวยงามนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญน้องๆเข้าพื้นที่ป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมหนเนาะ ชื่อหน เขาเรียกว่า ประธานป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ชื่อจริงๆชื่อบรรทมนามสกุลสมแสน
ครับพี่
ผม เป็นคนชอบ ปลูกต้นไม้มั้งเขาเลย ยกหน้าที่ให้ผมเป็นประธานป่าชุมชนอ่ะ ที่จริงผมไม่อยากไปหรอกแต่ผู้ใหญ่พวกผู้ช่วยเนี่ยเขา
อืม
ถือจับให้ผมเป็น อ้าวโดนความผิดให้คนที่เขาจับให้ผมเป็นเนี่ยจริงไม่อยากเป็นหรอก ก็เลยมาปลูกมาทำทาง เที่ยวศึกษาดูอะไรในป่าเนี่ย งานหลักๆคือพาเด็กเที่ยวส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนนี้มาปลูกต้นไม้แต่ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่
อ๋อ
ว่าจะทำทางหน้า
ที่ ที่นี่เกิดขึ้นมากี่ปีแล้วครับพี่ที่นี่
ผมมาอยู่นี่พ.ศ. 16เนาะมาสร้าง พระอาจารย์สายเป็นคนขอที่
อ๋อ
อายมขอที่ไว้เนี่ยว่าจะสร้างวัดสร้างโรงเรียนเนาะสร้างวัดตรงเนี้ยตรงบ้านอันเก่าก็สร้างใหม่นะพอสร้างที่เสร็จก็ย้ายไปโรงเรียนย้ายไปโรงเรียนอ่ะย้ายโรงเรียนไปอยู่สัก 4-5 ปีก็ย้ายเข้าไปอีกย้ายไปอยู่ฝั่งนู่นอ่ะ แบบวัดปัจจุบันวัดคลองเงินเย็นเนี่ยวัดที่เนี่ยแล้วตอนนี้หลวงตวิเขาเลยว่ามาทำป่าชุมชนก็เลยมาทำตรงนี้ว่าให้คนมาได้พักอะไรบ้างเพราะว่าไม่มีที่พักเลย
อ๋อ เส้นทางนี้กี่ปีแล้วพี่ทำมา
3 ปี
เริ่มอ๋อ
4 ปี 4 ปีนี้
เริ่มมา4 ปีแล้วนะ
แต่ป่าชุมชนน่ะจดทะเบียนปี 50จดทะเบียนก็ทำรอบๆนอก มีคนทำรอบๆนอกผู้พ่อกำนันเขาเป็นประธานอยู่เขาก็ทำทางรอบนอก พอผมเป็นประธานก็เลยมาทำทางเนี้ยทำทางศึกษาธรรมชาติ มาทำปลูกเสริมเนี่ยแต่ยังไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่ รอสักหน่อยบ้างน่าจะเห็นบ้าง
อืม
ค่ะเริ่มจุดแรกเลยเนาะจุดแรกตรงนี้
ตรงนี้พระเจ้าห้าพระองค์
ค่ะ
ต้นใหญ่เนี่ยต้น5 คนถึง6 คนโอบเนี่ย
อืม
เป็นไม้มงคลเนาะแล้วก็ ลูกมัน เนื้อข้างในเป็นลูกเป็นเหมือนเจ้าห้าองค์เนาะ
มีไหมนาเทพมีตัวอย่างไหม
แล้ว
อืม
ผมไม่รู้ว่าใช้ประโยชน์อะไรได้แต่ว่าพอแมลงป่อง ต่อยเอาพอผลกับน้ำมะนาวแปะมันไม่ปวดเนี่ยผมว่าใช้ได้แล้วไม่ต้องไปเลี่ยมเอาเนี่ยเป็นแจกเป็นของที่ระลึกแล้วก็ ให้คนไปว่าใช่
ไม่ใช่ค่ะใช่
เม็ดพระเจ้าห้าพระองค์
อืม
เนี่ยอันเนี้ย
อ๋อใช่
อันนี้ลูกสด
แต่รูปมาจากตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้ลูกสดอันนั้น
ที่ ว่าฝนนี่
อ๋ออันนี้
อันนี้ฝนเรือนู้นฝน
ใช่อันนั้นผล
อ๋อ อันนี้ก็
ที่เขาไปทำพวงกุญแจกันป่ะครับอันนี้
ใช่
ใช่ครับใช่
อันนี้ อ๋อนี่เคยเห็นอยู่เขาจะเจาะทำเป็นพวงกุญแจ
ต้องไปขัดหน่อย
เขาเป็นที่เขาบอกเป็นมงคลมันจะเงาเทียบมันนะ
ครับ ตรงนี้เป็นผาหินปูนทางขึ้นไปเสาธงที่มองเห็นเสาธงมามองข้างหน้าโรงเรียนก็เห็นเสาธงข้างบนเราจะมาขึ้นตรงเนี้ยตรงทางนี้เป็นฐาน ยอดธงเสาธงเนี่ยขึ้นไปหน่อยเสาธงเนี่ยเป็นผาหินปูนเมื่อคนมาจะมาพักเนี่ยช้างมาก็มาพักตรงเนี้ยเพราะว่าช้างมาถูอยู่นั่นนะลอยเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนก็เดินเลาะนี่ไปนู่นเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นจุดเป็นจุด
เป็นจุดที่คนมาแล้วต้องมาพักนี้ฝนตกก็ต้องพักนี้
อืม
กันฝนตกนิดผาหินปูนเนี่ยมีเพิ่มหน่อยฝนตกไม่เปียก ผมไม่รู้คุยไม่ค่อยเป็นแล้ว เนี่ยทางมาถูมั้ง ตรงนี้เป็นเขาเรียกสายน้ำแห่งธรรมชาติคือน้ำจากป่ามันไหลมาลงรูนี่ ลงรูนี่ไปออกถ้ำโบสถ์ตรงที่เราเดินมานู่นที่พระอยู่อ่ะตรงที่มีพระอยู่นะ
อ๋อ
น้ำเนี่ยไหลไปแต่ว่าความยาวเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกไม่ได้วัดลองดู
อ๋อตรงทาง
ต้องให้ อะไรมาจับเนาะเอ็นเขาเรียกอะไร
ก็มีน้ำเฉพาะตอนหน้าฝนมาครับพี่อย่างนี้
เมื่อก่อนมันมีหน้านี้ก็มีแต่นี่เขามาไถที่อ่ะไถร่องน้ำกันน้ำลงมานี่มันก็เลยเปลี่ยนทิศทางน้ำไหลช่วงนู้น น้ำเปลี่ยนทิศทางมันก็เลยตรงนี้น้อยลง
อืม
มีเฉพาะหน้าฝนตอนนี้
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ของเส้นทางธรรมชาติที่นี่นะครับ
มองเห็นน้ำมองเห็นถ้ำน้ำ แต่ไม่มีน้ำ
ทำน้ำแต่ไม่มีน้ำ <laughs> โอเคครับ
ค่ะ
อันนี้จุดที่สาม
ผมผู้ช่วยทิติพันธ์สารเจริญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4ตำบลพวาอำเภอแก่งแมวจังหวัดจันทบุรี ก็อยากจะนำเสนอจุดไฮไลท์ของป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ นะครับในเรื่องของอุโมงค์ไทรก็เรียกอุโมงค์ไทรสามขา เท่าที่เห็นประสบการณ์ไม่ว่าจะทางสื่อทางอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับอุโมงค์ไทรสามขาแบบนี้ เรามีความเชื่อ ว่าการลอดอุโมงค์ไทร เหมือนลักษณะการเสริม สิริมงคลให้กับเราเนาะเป็นความเชื่อ
อืม
ในป่าชุมชนของเราก็อยากจะนำเสนอให้พวกเราได้รับรู้ว่าการลอดอุโมงค์ไทรมันมีดีอย่างไรเนาะ ก็ ไม่น่าจะ มีอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่า อุโมงค์ไทรสามขานี้ค่อนข้างที่จะหายากในป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้นะครับจึงเป็นจุดไฮไลท์สำคัญที่สุด เนาะแล้วเรียนเชิญพวกเราลอดอุโมงค์ไทรขากลับกันเลยครับ
นะยังไงนะ
เป็นอาหารของนก แล้วนกก็กินแล้วก็ไปที่อื่น นี่ใช่ไหมประโยชน์ของมัน
อันนี้ เขากาวเครือแดงเนาะไปขุดไปใต้ดินเนี่ยเจอหัวมันทั้งหมดเลยหัวเป็นหัวใหญ่ๆยาวเป็นวาเลยนะหัวเนี่ยหัวใต้ดินเนี่ย
อืม
เอาใช้ หัวเง่ามันไปทำยาบำรุงเนื้อบำรุงหนังให้มันแข็งแรงให้ เนี่ยบำรุงเนื้อเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้น
อืม ยานี่ครับ ของผู้ชายอะครับอันนี้
ของผู้ชาย
อืม
ถ้าของผู้หญิงคือกาวเครือขาวแต่ทางบ้านเราไม่มีก็มีอยู่แถวทับลานเยอะอยู่
อ๋อ อันนี้เอาไปต้มกินครับหรือยังไงครับ
อันนี้เอาไปบดเป็นผงกินแล้วก็เอาไปหมัก
อ๋อ
เป็น หมักแบบเหล้า
เหล้าขาวอ๋ออย่างนั้น
ไปหมัก
ใช้หัวมันน่ะเหรอคะ
อ๋อเป็น
เป็นยาหมักน้ำหมัก
น้ำหมัก
น้ำหมักแบบปลาเชงเขาหมักอ่ะ
อ๋อค่ะ
หมักใส่น้ำตาลอ่ะแล้วก็กิน
อ๋อ
เราก็ทำเล่นๆ
ใช้หัวมันที่ขุดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช้หัวใต้ดิน
หัวใต้ดินเอาไปหมัก
ใช้หมักเอา
เป็นยา
สรรพคุณ
สรรพคุณบำรุงกำลังท่านชาย
ใช่ ไม่ใช่
อืม
ใช่ไหม
บำรุงเนื้อหนังเนี่ย
บำรุงเนื้อหนังให้แข็งแรง
เนื้อหนัง
ไม่ใช่
เนื้อหนังด้วย แข็งแรง
ก็กินได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละ
อืม
แต่ส่วนมากอันนี้จะใช้กับผู้ชาย
นะโน่นฟังรู้แล้ว
อืม
อันกาวเกลือขาวเนี่ยจะใช้กับผู้หญิงมันมีสองอย่างเนาะ
จุดต่อไปครับเป็นจุดชมวิวป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ครับเพื่อนๆ ก็เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งจุดเลย ที่จริงมันจะเป็นหน้าผานะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าเนื่องจากต้นไม้นะครับ ขึ้นปกคลุมนะครับจุดชมวิวตรงนี้เต็มหมดแล้วนะครับก็เลยมองไม่เห็นวิวเท่าไหร่นะเพื่อนๆใครกำลังมองหาที่ท่องเที่ยวธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ครับผมก็แนะนำหนึ่งที่นะป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้จังหวัดจันทบุรีครับเพื่อนๆก็มีจุดไฮไลท์หลายจุดมากๆป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์มากๆด้วยและที่นี่นะครับมีถ้ำเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับก็โทรไปจองก่อนล่วงหน้านะครับก่อนที่จะเข้าไปเนาะโอเคอืม
ไปเขาเก็บปวด น้ำกับรูเกี้ยไม่ออกรูนี่นะ
อ๋อรู้ที่เราไปถ่ายตอนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อตรงนี้ใหญ่มากเลยตรงนั้นเล็กนิดเดียว
คือมันเข้าในช่อง
เข้ามา
แล้วมันช่องแรก
เข้ามาไป
มันเป็นถ้ำแล้วมันไม่ใช่
อืม
มาเข้ามาเข้ามาอยากรู้มาเข้ามาเข้ามาไวๆเดี๋ยวมันพาไปดู
เนี่ยพระ ก็บอกว่าถ้ำโบสถ์นะตรงเนี้ยเป็นถ้ำโบสถ์ใช่ไหมพระจะมานั่งตรงโบสถ์นี่ครั้งนี้แถวนึงที่เนี่ยแถวนึงสองแถวเนี่ยสมัยก่อนอ่ะ
ลงโบสถ์ สมัยก่อนนู้นสมัยก่อนจะลงโบสถ์
อืม
มาลงโบสถ์จะมาลงตรงนี้เรียกว่าแต่ชื่อว่าถ้ำโบสถ์
เลยตั้ งชื่อว่าถ้ำโบสถ์
ขอพระมาสวดในนี้ครับ
ใช่ใช่พระจะมาสวดตรงนี้
อ๋อ
สมัยก่อนเขาเรียกลงโบสถ
ลงโบสถ์แหละลงโบสถ์
ที่โบสถหมายถึง สวดปาฏิโมกข์กันนะ
อ๋อ
มาลงเนี่ยพระสมัยก่อน
ใช่ คือสมัยก่อนมันการเดินทางมันลำบากดังนั้นตรงนี้ก็คือทำเป็นนั่นเลยแล้วมาลงโบสถ
แล้วคนก็ไม่เคยมาวุ่นวายมาก็
แต่ไม่ได้บวชพระนะแต่มาลงโบสถที่สวด
อ๋อ
ปาฏิโมกข์ที่นี่
เก้าสองจ้อย
เห็นไหมเนี่ยมีน้ำเนี่ยเห็นไหม
ใช่ไหม แล้วก็มาบ้านตะป๊อกตะอมนอนที่บ้านตะอม
เนี่ยรถตัดงวงเนี่ย
หินย้อยเป็นรูปช้าง
แล้วก็เดินมานี่
ที่หน
อืมเออเหมือนเลย
แต่นี่งวงมันตัด
อันนี้ช้างเนี่ย
ช้างแต่
ไหม
รถตัดงวงกันนี่นั่น
ช้างแค่ถูกตัดม้วนไป
จะมีน้ำ
นี่ท้องช้างนี่ท้องช้างท้องช้าง
อธิบาย
อืมของช้าง
อันงวงช้างงาช้างไอ้
อันนี้ปากช้างอันนี้งวงช้างอธิบาย
อืมนั่นเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยรถตัดงวงไปเลย
ใครรักตัดเลยลวดเลย
เลยน้ำมันออก
อืม
เห็นไหม ถ้าใครนั่งรอเปิดสักนึงจะไปถ่ายรูปแต่ไม่ฟังมันแต่ได้โดยอธิบาย เห็นไหม
ว่าทำไมลูกไม่บิวตี้
เมื่อก่อนจะมีเตียงข้ามมาอยู่เนี่ยข้ามเมื่อก่อนมันอยู่ หมายก่อนเมื่อพศ2516ได้ดูอธิบายดีกว่าพศ16มันกี่ปีด้วย
อ่ะนี่ถึงแล้วเหรอ
มันอยู่ข้าง
ถ้ำกรรมฐานแตก
เงียบนิดนึงครับ
นั่นแหละเดี๋ยวชื่อเป็นอย่างนี้
ขอ ครับเอาเลยครับ
โถพูดเลย
ตรงนี้เนาะเขาเรียกถ้ำกรรมฐานแตกหน้าหนาวครั้งแรกพระมาอยู่หน้าหนาวหลบหนาวอ่ะมาอยู่นี่ก่อไฟตรงนี้ก่อไฟแล้วหินระเบิดเนี่ยก่อไฟเนี่ย หินก้อนเนี่ยระเบิด รอยก่อไฟดำๆเนี่ย
อ๋อ
หินมันระเบิดใส่พระก็เลยว่าก็ดูไม่ได้ก็ออกไปกรรมฐานแตกเนาะ พอหน้าฝนมาอยู่อีกมาอยู่แล้วนั่งสมาธิอยู่ น้ำมันมาน้ำท่วมแค่คอพระ ก็เลยเรียกว่าถ้ำกรรมฐานแตกเพราะนั่งสมาธิไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้กรรมฐานแตกหมดก็เลยเรียกว่าตั้งชื่อว่าถ้ำกรรมฐานแตก
อืม
พระอยู่ไม่ได้ เป็นสองครั้ง
เป็นที่มาของชื่อถ้ำนี้นะครับอืม
นี่
ก็เรียกว่าเอาเหตุการณ์
ตกหลุม
อันนี้เรียกทำทะลุ เมื่อก่อน ตั้งชื่อว่าแต่ถ้าข้างข้างทะลุตัวข้าวมันเยอะแต่เด็กมันจะเอาข้าวบดไปเลยเนี่ยมันมีกล่อง ภูเขาอ่ะลงมา
มันมาจะพูดอะไรกันนะมีทะลุลงมา เนี่ยทำทะลุ
ก็เลยทำเลยทะลุ
ไม่อยากทำลายเขา
เมื่อก่อนเรียกทำข้าวหาตัว ตอนนี้มันข้าวไม่อยู่แล้วมันอยู่นี่มันหนีไปไหนอยู่
พร้อมนะพร้อมครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากทีมงานน้องๆนะครับจากมหาลัยศรีนครินทร์ใช่ไหมฮะครับฝากติดต่อแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้ด้วยนะครับว่าเรามีช่องทางติดต่ออย่างไรนะครับอันดับแรกก็ติดต่อได้เลยครับที่ผมเบอร์ผู้ช่วยชัยนะครับ 0655317564 นะครับทางคณะกรรมการป่าชุมชนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ในเรื่องของการเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชุมชนบ้านบ่อไฟไหม้นะครับสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่ได้ให้ไว้ขอบคุณครับ
ครับ